เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ GWPunch ผมนายพานัทและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับเอ่อเข้าสู่ปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ทุกท่านที่คลิกเข้ามาในวิดีโอนี้น่าจะรู้แล้วว่าวิดีโอนี้ผมจะทำอะไรนะครับ ก็คือจะสอนลง mod ต่างๆนะครับ ผมพูดว่า mod ต่างๆ เพราะว่าเอ่อวิธีการลง mod นี้นะครับ จะสามารถใช้ได้กันกับทุกๆ mod เลยนะครับ ที่เป็น Minecraft Mod Forge ผมก็ขอประกาศอะไรสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆที่ขอนะฮะ Mob Battle นะครับ เดี๋ยวจะมาแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ อ่า แล้วก็สำหรับน้องๆนะครับที่ขอเอ่อ mod review นะครับ หรือว่า mod Survival นะครับ ผมก็จะทำแน่นอนนะครับ ก็คือเอาชีวิตรอดใน mod ที่ผมรีวิวไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังรวบรวม mod อยู่นะครับ ก็ต้องใช้เวลาทำ mod pack นิดนึงนะฮะ คิดว่า Ultimate Survival น่าจะกลับมาในอีกไม่ช้านี้นะครับ ทีนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะครับ เรามาเริ่มที่การลง Forge กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ วิธีการลง mod นะฮะ เราจะต้องลง Forge ก่อนนะครับ ดังนั้นแล้วนะฮะ ให้พิมพ์ไปว่า Minecraft นะครับ Minecraft Forge นะฮะ อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะ ให้เราคลิกที่ Minecraft Forge ลิงก์แรกเลย ทีนี้นะฮะ จะเห็นว่าเอ่อซ้ายมือของเรานะครับ จะมีเลขเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เลขนี้นะฮะ แทนเวอร์ชันที่เราเล่นอยู่ ดาวน์โหลด recommend นะครับ อ่า อย่าไปดาวน์โหลด latest นะครับ ดาวน์โหลด latest ตรงนี้ไม่เอานะฮะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเอ่อ Forge เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งมันก็จะมีบั๊กค่อนข้างเยอะนะครับ เอ่อ เวอร์ชัน recommend จะดีกว่านะฮะ หลังจากนั้นนะครับให้น้องๆนะฮะคลิกตรงคำว่า installer นะครับ คลิกเข้าไป น้องๆก็จะต้องมาอยู่ที่หน้า add focus แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะฮะจะเห็นว่าขวามือด้านบนนะครับให้รอนะฮะ เออ มันก็จะมีคำว่า skip ขึ้นนะครับ ให้กด skip นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะโหลด Forge มานะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเครื่องของน้องๆนะครับมีการเอ่อตั้ง antivirus เอาไว้นะครับ ก็ให้กดคำว่า keep นะครับ อ่ะ กดตรงนี้นะฮะ อย่าไปกด delete นะครับ อ่ะ มันก็จะเก็บอยู่ตรงนี้นะฮะ ทีนี้นะครับ หลังจากที่เราโหลด Forge มาแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งปลดกดหรือเปิด Forge อะไรนะครับ ให้เราเปิด Minecraft ก่อนนะฮะ แน่นอนนะครับ น้องๆต้องมี Minecraft แท้นะฮะ เอ่อ Minecraft ปลอมมันจะลง mod ไม่ได้นะฮะ เออ เพราะว่า Forge มันจะไม่อ่าน Minecraft ปลอมนะครับ เออ อันนี้เท่าที่ผมรู้นะครับ อืม เนาะ โอเค ทีนี้นะครับ ก่อนที่จะลง Forge นะครับ ให้น้องๆเปิด Minecraft ก่อนอย่างน้อยสักหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือเลือกเวอร์ชั่นเดียวกันนะฮะ กับ Forge ที่น้องๆโหลดมานะครับ ดูยังไงเวอร์ชันนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ มันจะมีเวอร์ชันที่อยู่ในเครื่องเรานะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเวอร์ชันนั้นๆนะครับ สมมุติว่าตอนนี้มันเป็น หนึ่งจุดสิบห้าจุดสอง ใช่ไหม หรือว่าเราโหลด Forge หนึ่งจุดสิบห้าจุดสอง มานะครับ ก็ให้เรากดคำว่า installation นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นกดคำว่า new นะครับ แล้วก็ให้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ฮะ ตั้งชื่อ Minecraft ที่เราอยากจะตั้งนะครับ แล้วกดตรงนี้ฮะ อ่า ตรงนี้เราก็ถึงจะเลือกเวอร์ชันได้นะครับ สมมุติกดเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็กด create นะครับ มันก็จะเกิดเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาให้เราเลือกเล่นได้นะครับ อ่า ทีนี้ให้เราเล่นอย่างน้อยหนึ่งครั้งก่อนนะครับ กด play นะฮะแล้วก็ให้ Minecraft นะครับมันวิ่งมาจนถึงหน้านี้นะครับอ่ามันมันจะถึงหน้านี้แล้วนะครับก็คือไม่ต้องไปเปิด map เปิดอะไรนะฮะแค่เล่นมาจนถึงหน้านี้ก็พอนะครับอ่าหลังจากนั้นนะฮะให้เราปิดเกมได้นะครับอ่าเสร็จปุ๊บนะให้เรากด Forge นะครับอ่ากดตรงนี้นะครับแล้วก็กด install client นะครับถ้ามันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะให้กดตรงนี้แทนนะครับอันแรกนะครับ install client นะครับหลังจากนั้นกดโอเคนะครับอ่ามันก็จะลงเอ่อ Forge ให้นะฮะซึ่งผมจะไม่กดนะครับเพราะว่าเครื่องผมมันลงอยู่แล้วเดี๋ยวมันลงซ้ำแล้วเซฟผมหาย <laughs> นะครับก็คือกดโอเคนะครับแล้วมันจะลง Forge ให้นะครับหลังจากมันขึ้นหน้านี้เสร็จมันก็จะเสร็จแล้วนะครับอ่าก็กดออกไปนะครับหลังจากลง Forge เสร็จโหลด mod ที่เราอยากจะเล่นนะครับยกตัวอย่างเช่น Ice and Fire นะครับอ่าขีดภาษา Ice and Fire ซึ่งแนะนำนะฮะให้กดลิงก์ในคำว่า Curse Forge นะฮะเออ mod แต่ละประเภทก็จะแตกต่างกันออกไปนะ mod แต่ละอันก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะยกตัวอย่างเช่น mod mod Ice and Fire นะครับเอ่อต้องการ mod ที่เรียกว่า Citadel นะครับอ่ามันเป็นเขาเรียกว่า mod library นะครับ mod library คือ mod ที่เอ่อเหมือนกับรวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้กับ mod อื่นๆ ใช้งานได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าน้องๆงงอ่ะเออก็เอาว่าโหลดโหลดไปเถอะนะครับมันต้องใช้นะฮะอย่างเช่นตรงนี้มันก็จะเขียนว่า this mod requires Citadel นะครับถ้าเกิดว่าสำหรับ Minecraft หนึ่งจุดสิบหก ขึ้นไปนะครับต้องใช้ Citadel หนึ่งจุดสี่จุดศูนย์ นะฮะอันนี้เราก็ต้องอ่านเอานะครับอ่ะก็ให้กดนะครับอ่ะแล้วก็จะเปิดอีกอันนึงขึ้นมานะครับก็จะอยู่หน้าเอ่อ Minecraft Mod Citadel นะครับก็ให้โหลดเอ่อสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ นะมันก็จะบอกนะฮะซึ่งตอนนี้ Citadel มันเขียนว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง แต่ว่ามันใช้กับ หนึ่งจุดสิบหก ได้ทุกเวอร์ชันเลยนะครับก็โหลดอ่ะปุ๊บแล้วมันก็จะให้เรารอนะครับห้าวินะฮะอ่ะพอมันโหลดเสร็จนะครับก็ระหว่างที่รอมันโหลดนะครับเราก็ไปอีกหน้าหนึ่งก็ได้นะอันนี้อันนี้โหลดเสร็จปุ๊บอ่ะกด keep นะครับก็โหลดเก็บมาไว้ก่อนนะฮะเสร็จปุ๊บนะครับให้เรากลับมาที่หน้า Ice and Fire นะครับทีนี้ผมแนะนำนะฮะให้กดคำว่า File นะครับอ่ะกดคำว่า File พอกด File เสร็จปุ๊บนะครับเราจะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับหน้านี้นะฮะให้เรานะครับเลือกเวอร์ชันนะครับอ่าเป็นหน้าบอกเวอร์ชันเรานะฮะอ่าผมก็จะโหลดเวอร์ชันล่าสุดนะครับก็กดตรงนี้ฮะปุ๊บนะฮะสีส้มๆตรงนี้เลยอ่าหลังจากนั้นนะฮะเรารอโหลด ห้า วินะครับมันก็จะโหลดนะครับ mod Ice and Fire นะครับขนาด ยี่สิบสามจุดห้า เมกะไบต์นะครับเน็ตใครเร็วก็โชคดีไปอ่าหลังจากนั้นให้กด keep เหมือนเดิมนะครับทีนี้นะฮะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับสอง mod นี้นะครับอ่าอย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับให้เราเปิด Minecraft อีกรอบนึงก่อนนะครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราลง Forge ไปแล้วนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเราลงสำเร็จนะฮะตรงนี้นะครับให้เรากดนะฮะมันจะมีขึ้นคำว่า Forge นะครับแล้วก็จะบอกเวอร์ชัน Forge ที่เราลงนะครับมันก็คือ Minecraft นั่นแหละแต่เป็น Minecraft Forge นะครับอ่าให้กดนะครับแล้วก็กด play นะครับอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งนะฮะกด play ซึ่งพอ Mojang มันโหลดเสร็จนะครับมันก็จะมาอยู่หน้านี้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือปกติจะเป็น Single Player Multiplayer แล้วก็ Minecraft Realm ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันจะมีเพิ่มคำว่า Mods เข้ามาแล้วตัวเลขข้างล่างจะเยอะมากเลยนะครับมันเป็นตัวเลขบอกเอ่อเวอร์ชันของ Forge แล้วก็บอก mod ที่ลงอยู่นะครับมันจะมีคำว่า mod ขึ้นมานะครับทีนี้แหละนะฮะเราสามารถที่จะลง mod ได้ง่ายๆแล้วนะครับพอผ่าน ขั้นตอนพวกนี้ไปนะครับ การลง mod จะง่ายมากหลังจากนี้ ให้เรานะครับกดตรง type here to search นะฮะพิมพ์ตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า run นะครับ run run นะครับ กด enter ปุ๊บนะครับ เราจะขึ้นอันนี้มาใช่ไหมนะครับ ให้พิมพ์คำว่า app data ลงไปนะครับ a p p นะ p สองตัวแล้วก็ data นะครับนะครับ เสร็จปุ๊บนะให้กดโอเคนะครับปุ๊บนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้กดคำว่า roaming นะครับปุ๊บปุ๊บนะครับอ่าคลิกคำว่า roaming เข้าไปนะครับ แล้วเราจะเจอคำว่า minecraft อยู่บนสุดเลยนะครับถ้าไม่อยู่บนสุดมันจะอยู่ล่างสุดนะฮะเออนะแต่ส่วนใหญ่จะอยู่บนสุดนะครับให้คลิกเข้าไปปุ๊บปุ๊บนะครับหลังจากนั้นนะฮะให้กดคำว่า mods นะครับเออให้ให้คลิกคำว่า mod คลิกคลิกเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะบอกเรานะว่าในนี้เนี่ยมี mod อะไรอยู่บ้างนะครับเออนะซึ่งให้คลิกเข้าไปนะครับแล้วลาก mod นะฮะสอง mod ที่เราเพิ่งลงนะครับที่เราเพิ่งโหลดมานะครับลงไปในนี้นะครับซึ่งผมมี Citadel อยู่แล้วนะผมก็จะไม่ดึง Citadel เข้าไปซ้ำนะเดี๋ยวมันซ้ำกันนะครับผมก็จะดึง Ice and Fire เข้าไปนะครับลากจากตรงนี้นะฮะแล้วก็คาไว้ที่นี่นะฮะแล้วก็ลากเข้าไปเลยนะครับกดค้างเอาไว้นะครับปุ๊บ ทีนี้มันก็จะมี mod Ice and Fire อยู่ใน Minecraft Mods แล้วนะครับอ่าแล้วก็ปิดนะครับหลังจากนั้นนะให้เราก็เข้าไปใน Minecraft นะครับแล้วก็เช็คดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับอ่ายกตัวอย่างนะฮะอย่าง mod Ice and Fire เนี่ยข้อดีก็คือเอ่อถ้ามันใช้ได้นะครับหน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะก็คือมันจะเปลี่ยนหน้าเอ่อโหลด Minecraft นะครับให้เป็นหนังสือของ Ice and Fire อ่าก็จะเห็นนะฮะว่ามันก็จะมี mod Ice and Fire อยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ครบเลย เราสามารถ spawn ตัวอะไรเข้ามาเล่นก็ได้นะครับอ่าก็จะเห็นนะครับว่านี่ก็คือ Minecraft ที่เอ่อลง mod เอาไว้แล้วนะครับครับนั่นนะก็จะเป็นวิธีการลง mod ทั้งหมดนะครับที่เอ่อผมจะสอนได้นะครับมันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วแหละนะครับส่วนใหญ่นะฮะ mod โดยพื้นฐานนะครับก็ต้องการแค่นี้ ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับก็สามารถเม้นลงไปในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วสำหรับคนที่รอซีรีส์อื่นๆอยู่นะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ผมจะค่อนข้างงานล้นมือนิดนึงนะครับเรื่องของงานมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้นะครับก็เอ่อต้องใช้เวลาเตรียมตัวอะไรอย่างนี้บ้างนะครับเอ่อถึงจะเริ่มที่จะกลับมาทำคลิปแบบจริงจังได้นะครับปีใหม่ก็ค่อนข้างยุ่งนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับก็ฝากรอคลิปกันด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าเกิดว่าวิดีโอนี้นะครับช่วยน้องๆทำงานหรือว่าลง mod ได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันให้ทีแล้วกันนะครับคนที่ไม่กด subscribe นะครับก็ฝากกดด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันฟรีนะครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบช่องผมนะครับก็สามารถกด unsub ไปได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันเกมหน้า and peace out.